สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยสิบสอง มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยสิบสอง วันนี้ก็คือ ความพิเศษของวัตรไทน์และไบรท์วินในวันครบรอบตอนจบของคั่นกูค่ะค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคน วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม เป็นวันครบรอบตอนจบของซีรีส์คั่นกูหรือซีรีส์เพราะเราคู่กันนะคะ คือวันนี้เริ่มความพิเศษด้วยการที่น้องวินได้โพสต์รูปนี้ลงที่ IG ตัวเองด้วยค่ะทุกคน คือรูปเนี้ยถ่ายเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนสาม สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วฟีลของรูปนี้คือแบบน่ารักมาก คือน้องนอนยังไงให้น่ารักได้ขนาดนี้ทุกคน แล้วฟีลการถ่ายรูปออกมาแนวน่ารักน่ารักแบบนี้ มันคล้ายๆฝีมือการถ่ายรูปของพี่คนสนิทคนนั้นเลยอะทุกคน คือพี่คนที่ชอบถ่ายด้วยกล้องฟิล์มอะนึกออกไหมคะทุกคน ค่ะ แล้วคือวันที่ของรูปนี้มันดันไปตรงกับรูปน้องวิน ที่ลงในเพจรูปถ่ายของเจ้าคนพี่ คือรูปนี้เป็นฝีมือการถ่ายของไบรท์เองแล้วเสื้อตัวที่น้องวินใส่ถ่ายรูปนี้มันดันไปตรงกับเสื้อตัวที่น้องวินใส่ถ่ายงานของ Lazada กับเจ้าคนพี่ด้วยอะทุกคน ทั้งฟีลภาพที่ดูน่ารัก ทั้งวันที่ในรูป ตรงกับวันที่เจ้าคนพี่ถ่ายรูปน้องลงเพจ แถมเป็นเสื้อตัวเดียวกันกับที่ถ่ายงานกับคนพี่อีก งั้นรูปนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงที่เจ้าคนพี่จะเป็นคนถ่ายให้น้อง ว่าไหมคะทุกคนคือรูปธรรมดามันจะดูพิเศษขึ้นมาทันทีเมื่อคนที่ถ่ายให้คือคนรู้ใจ และในเมื่อรูปมันพิเศษก็ต้องเก็บไว้ลงในวันพิเศษแบบนี้จริงไหมคะทุกคน คือรูปนี้จะใช่หรือไม่ใช่คนพี่ถ่ายก็ตามนะคะ เราก็ไม่หวั่นค่ะทุกคน หวีดไปก่อนละกัน ถ้าวันหนึ่งความจริงปรากฏออกมาว่าไม่ใช่เจ้าคนพี่ถ่ายให้ ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราค่อยมาเก็บเศษหน้าทีหลังก็ได้ เรื่องหน้าแตกเนี่ยเราบ่ยั่นอยู่แล้ว เพราะเรื่องเก็บเศษหน้าสำหรับด้อมเรามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะค่ะ จริงไหมคะทุกคน ค่ะ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันครบรอบตอนจบของคั่นกู พี่แชมป์ผู้กำกับก็ได้มาโพสต์ทวิตว่าครบรอบตอนจบ พร้อมแฮชแท็กคั่นกูจบคนไม่จบ คืออันนี้จริงมาก เพราะคั่นกูจบไปนานแล้ว แต่พวกเรายัง move on กันไม่ได้สักที ยังคงวนเวียนดูวนเวียนพูดถึงอยู่ตลอด แล้ววันนี้ก็มีการนัดเทรนแท็กคั่นกูจบคนไม่จบกันด้วยนะคะทุกคน คือวันนี้เทรนงานให้น้องๆกันแบบเยอะมาก จนทวิตติดเหลืองติดแดงกันเป็นแถบ เทรนเยอะไม่เยอะคิดดูนะทุกคน ยอดทวิตของแท็กคั่นกูจบคนไม่จบนี้ เกือบแสนทวิตเลยอะทุกคน คือวันนี้ทุกคนต่างระลึกถึงความทรงจำในวันวานเกี่ยวกับคั่นกู ทั้งปารูปปาคลิปกันเต็ม IG เต็มทวิตกันไปหมด ไม่เว้นแม้กระทั่งนักแสดงและทีมงานด้วยค่ะทุกคน คือแม้แต่พี่แชมป์ผู้กำกับเองก็ได้โพสต์รูปนี้ลงที่ IG ด้วยค่ะ พร้อมแคปชั่นว่า หนึ่ง ปีจบไปภาพอาจจะเบลอบ้าง แต่ยังจำได้ชัดเจนว่า ว่าอะไรนะ อ้อ ว่ามันคือความสุขในวันศุกร์ตลอดทุกๆศุกร์ที่ทุกคนจะสุขของปีก่อน พร้อมแฮชแท็กคั่นกูด้วยค่ะทุกคน คือซีรีส์เรื่องนี้ไม่ใช่แค่พวกเราที่ยังไม่ลืม แม้แต่นักแสดงและทีมงานเองก็ดูเหมือนจะยังคงจำได้และยังคงคิดถึงอยู่เสมอเหมือนกันค่ะทุกคน ค่ะ พี่แชมป์ไม่ได้ลงแค่รูปนะคะทุกคน พี่แชมป์ยังลงคลิปนี้ด้วยค่ะ คือมันเป็นคลิปที่ช่วงรอเปลี่ยนฉาก แล้วทั้งไบรท์และวินก็ได้ร้องเพลงคู่กันของสครับด้วยค่ะทุกคน คือหน้ากล้องเจ้าคนพี่ต้องเล่นแบบดึงหน้าอยู่ตลอด แต่พอหลังกล้องได้ร้องเพลงกับน้องได้เล่นกันบ้างหยอกกันบ้าง หน้าตายิ้มแย้มเชียวนะไบรท์นะ มีความสุขมากเลยละสิที่มีน้องอยู่ในกองด้วยอ่ะ ค่ะ แล้วคลิปนี้ท่าทางจะโดนใจน้องวินนะคะ เพราะน้องได้มากดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่แชมป์ด้วยค่ะทุกคน คือคลิปนี้มันดันไปต่อเนื่องกับคลิปของคุณ โอ พี วาย ด้วยค่ะทุกคน คือในคลิปของคุณ โอ พี วาย น้องวินเดินไปซบตรงไหล่พี่ไบร์ทด้วยนะคะทุกคน โอ้ยหลังกล้องจัดเต็มตลอดเลยนะ เจ้ากระต่ายน้อยเนี่ย ถึงว่าทำให้เสือยิ้มยากอย่างเจ้าคุณพี่ยิ้มกรุ้มกริ่มตลอดเลย ค่ะ งั้นไปดูสองคลิปแบบต่อเนื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามันจะฟินจะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงคะทุกคนเห็นเบื้องหลังแบบนี้แล้วยิ่งทำให้ฟินเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเลยเนาะทุกคนว่าไหม
Okay.
คือพอเจ้าคนน้องโน้มตัวไปซบไหล่คนพี่ แล้วคนน้องผละออกมาแล้ว ดูหน้าเจ้าคนพี่สิคะ ยิ้มแก้มแตกเลยล่ะค่ะ แหมเขินจนเก็บอาการไม่อยู่ชนะพอคนขลึม ค่ะ วันนี้แม้แต่น้องบอมเอง น้องบอมคนที่เล่นเป็นเจ๊ตุ่นในคั่นกูค่ะทุกคน น้องบอมก็ได้โพสต์รูปนี้ลงที่ IG ของตัวเอง และโพสต์รูปนี้ลงที่ Story IG เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีตอนจบซีรีส์คั่นกูด้วยค่ะทุกคน นี่ขนาดแค่ทีมงานนะคะ เขายังโพสต์รูปโพสต์คลิปเพราะคิดถึงคั่นกูกันขนาดนี้ แล้วคนที่เป็นตัวหลักในซีรีส์เรื่องนี้อย่างวัดไทยล่ะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ไทยเองก็ได้โพสต์รูปนี้ลงที่ทวิตของตัวเองด้วยค่ะทุกคน พร้อมกับแคปชั่นว่าเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญ ใช่ค่ะ ทุกอย่างถึงมันจะดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญ แต่มันไม่บังเอิญแน่ๆ เพราะทุกอย่างฟ้าได้กำหนดมาแล้ว ถึงวันแรกวัดจะเจอไทยโดยบังเอิญในงานคอนเสิร์ตสครับ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะพรหมลิขิต เขาทั้งคู่ไม่มีทางได้กลับมาพบกันอีก จนเกิดเป็นตำนานความรักที่ทำให้พวกเราหลงกันหัวปักหัวปั๊มอย่างทุกวันนี้ล่ะค่ะ จริงไหมคะทุกคน ค่ะ พอไทน์โพสต์วัดก็มาเม้นว่าควายน้อย แล้วไทน์ก็มาตอบว่าไม่น้อยนะครับ แล้ววัดก็มาเม้นถามว่าน้ำหนัก แหมหยอกแฟนอีกแล้วนะวัด ค่ะ ระหว่างนั้นวัดก็ได้โพสต์รูปนี้ลง พร้อมแคปชั่นว่าจะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ แล้วไทน์ก็มาเม้นว่าที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆ แหมจีบกันไปมาเป็นเพลงชนะ ค่ะ หลังจากนั้นวัดก็แชร์เพลงเข้ากันดีของสครับมาลงที่ทวิตของตัวเองด้วยค่ะทุกคน คือวันนี้วัดไทน์คงจะหวนนึกถึงวันเก่าๆแหละค่ะทุกคน ขนาดพวกเรายังคงคิดถึง มีเหรอคะที่เขาทั้งคู่จะไม่คิดถึง เพราะซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ที่ทำให้พวกเขารู้จักคำว่ารักแท้ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศใดๆ และเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของพวกเขาจากวัดไทน์สู่ไบรท์วินในวันนี้ ทุกอย่างมันคือความทรงจำที่แสนจะวิเศษสำหรับพวกเขาเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นพวกเขาจะต้องคิดถึงซีรีส์เรื่องนี้มากกว่าพวกเราอย่างแน่นอนค่ะทุกคน ค่ะ ด้วยความคิดถึงแค่นี้ยังไม่พอค่ะ วัดยังได้โค้ดทวิตของตัวเอง ที่ตัวเองโพสต์ไว้เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบ มาลงที่ทวิตของตัวเองอีกด้วยค่ะทุกคน คือโพสต์นี้ในวันนั้นพอวัดโพสต์ลง ไทน์ก็ได้มาเม้นถามว่าอะไรมึง แล้ววันนั้นวัดก็มาตอบว่าคิดถึง แล้วไทน์ก็มาเม้นว่าคิดถึงทำไมก็นอนอยู่ข้างๆกัน แหมจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ความรักของสองคนนี้ก็หวานไม่เคยลดน้อยลงไปเลยค่ะทุกคน มีแต่จะรักกันเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน เพราะพวกเขาผ่านอะไรด้วยกันมามากมาย ถึงแม้จะมีงอนกันบ้างง้อกันบ้าง แต่นั่นมันก็คือรสชาติของชีวิตคู่ ที่ทั้งคู่จะต้องจับมือผ่านมันไปด้วยกันให้ได้ ค่ะ จริงๆวันนี้วัดไทน์ได้คุยกับแฟนคลับเยอะเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้พี่ชมขอนำเอาแค่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับวันครบรอบตอนจบของคั่นกูมาให้ทุกคนดูกันนะคะ จะไม่ได้นำมาให้ดูทั้งหมดว่าวัดไทน์คุยอะไรกับแฟนคลับบ้าง ค่ะ ส่วนพรุ่งนี้ถึงคิว Live at Lunch ของน้องวินแล้วนะคะ พรุ่งนี้ตอนเที่ยงอย่าลืมมารอติดตามให้กำลังใจน้องกันด้วยนะคะ คราวก่อนน้องไลฟ์ทำมาม่า คราวนี้น้องจะไลฟ์ทำอะไรทานกันแน่นะ คือน้องเองก็คงตื่นเต้นเหมือนกันค่ะทุกคน วันนี้น้องก็ได้มาทวิตถามแฟนคลับด้วยนะคะว่า พรุ่งนี้เที่ยงกินอะไรดีนะ คือแต่ละคนก็มาเม้นแซวน้องกัน บางคนก็นำเสนอเมนูให้น้อง คือพี่ออฟก็มาเม้นด้วยนะคะ พี่ออฟเม้นว่าหนึ่งเมนู สี่สิบห้า นาทียังเป็นตำนานนะ คือพี่ออฟแซวถึงตอนที่น้องทำเมนูมาม่าคราวที่แล้วอะทุกคน ค่ะ แล้วกันสมายก็มาเม้นว่าขนมจีนเขียวหวานสามมีนาไหมครับ แล้วพี่เตตะวันก็มาเม้นว่าตำปูปลาร้า คือพี่เตแนะนำเมนูเดียวกันกับพี่ชมเลยค่ะทุกคน เพราะพี่ชมก็ได้เม้นบอกน้องว่าส้มตำเหมือนกันค่ะ แถมพี่ชมยังได้ตำส้มตำแล้วแท็กไปยั่วน้ำลายน้องไว้อีกด้วยนะคะ งั้นเรามารอลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าน้องจะทำเมนูอะไรทานในวันพรุ่งนี้ ถ้าใครเล่นทวิตและสะดวกอย่าลืมไปร่วมกันเทรนแท็ก Live at Lunch Season สอง X Win กันในทวิตนะคะ ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะทุกคน ค่ะ วันนี้เราก็ได้เห็นกันแล้วนะคะ ว่าซีรีส์คั่นกูมีความหมายกับพวกเรา และกับทีมงานกับนักแสดงทุกๆคนมากมายขนาดไหน คือไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน จะผ่านไปแล้วสักกี่ปี ความสุขความทรงจำนี้ก็จะยังคงอยู่กับเราตลอดไป และเมื่อไหร่ที่เรานึกถึงพวกเขา มันก็จะทำให้เรายิ้มได้ และมีความสุขทุกๆครั้งเหมือนกันค่ะทุกคน ไว้เรารอมาฉลองด้วยกันแบบนี้ทุกๆปีเลยนะคะทุกคน ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอนำความสุขความทรงจำเกี่ยวกับซีรีส์คั่นกูมาฝากทุกคนกันเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม หรือมีโมเมนต์อะไรเพิ่มอีก พี่ชมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังได้ฟินร่วมกันอีกนะคะ งั้นคลิปนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ